เปแอสเชที่คว้าแชมป์ลีกสมัยที่ สิบสาม ไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยพวกเขานั้นยังคงมีลุ้นทำสถิติคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามพวกเขาเองเพิ่งจะสะดุดเสมอกับน็องต์ หนึ่งหนึ่ง มาในนัดที่แล้วครับ ขณะที่ทางฝั่งของนีซเองยังลุ้นพื้นที่ ยู ซี แอล ล่าสุดเองก็เพิ่งปลดล็อกเอาชนะอองเช่มาได้ สองหนึ่ง แต่ว่ายังคงรั้งอยู่ในอันดับที่ ห้า อยู่นะครับ มีคะแนนตามหลัง top four อยู่ สอง แต้ม ปัญหาใหญ่ของพวกเขาก็คือเกมเยือนครับเวลาออกไปเล่นเจอทีมใหญ่ทีไร กลับมาไม่เคยคว้าคะแนนติดมือได้เลยนะครับ แถมยังแพ้รวดมาตลอด สี่ นัดอีก และเมื่อต้องเจอกับทีมในอันดับกลุ่มบนเอง ยังโดนยิงนัดละ สอง ประตูขึ้นไปอีกด้วยครับ คู่นี้สมการทางคณิตเนี่ยยังยกหางนะครับ ถือทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่านะครับ ทั้งที่ตอนนี้พวกเขาแทบจะไม่ต้องโฟกัสกับเกมนี้แล้วด้วยซ้ำนะครับ ด้วยความที่เพิ่งลงเตะเมื่อวันอังคารแล้วต้องมาเตะกันต่อในเกมวันนี้ครับ แถมยังมีคิวเยือนแดนผู้ดีนะครับ เจอกับทางไอ้ปืนใหญ่วันอังคารอีกต่อหนึ่งครับ ส่วนทางนีซเองฟอร์มไม่ได้ดีเลยนะครับเพิ่งปลดล็อกคว้าชัยมาได้ในนัดก่อน แต่ว่าภาพรวมเองยังแย่ครับ เพราะว่าไม่ชนะเลย ห้า นัดก่อนหน้านี้นะครับ ดูทรงแล้ววันนี้เจ้าถิ่นเนี่ยต้องมาดูกันว่าจะเต็มที่กับแมตช์นี้มากขนาดไหนนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อมองวันนี้แล้ว ขอท้าเหนียวทีมนีซหน่อยครับว่าจะจี๊ดได้หรือเปล่านะครับและขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจติดตามข้อมูลข่าวสาร และการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลแบบนี้สามารถกดเข้าไปติดตามกันได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ